เอ้า ไม่เป็นดังที่คาดหวังครับพี่น้อง ไม่เหมือนดังที่คิดไว้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ดิน ใส่ดินใส่ดิน เตรียมตัวย้ายครับ ใส่ดินแล้วก็ย้ายรถ นะครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่ๆน้องๆ FC ยามสายๆครับตอนนี้ 9:30 หลังจากวิ่งได้แค่คนละเที่ยว2เที่ยวนะครับ ก็ต้องย้ายแล้ว เนื่องจากว่าที่เท ไม่เป็นใจนะครับ เจ้าของที่ยังไม่มาเคลียร์เลย ตอนแรกบอกว่าจะเอาให้เสร็จ ก่อนปีใหม่ ท่าทางแล้วน่าจะได้หลังปีใหม่นู่นแหละ ก็ใส่ดินไปเทแปลงที่วิ่งกันครับ โอ้พี่น้องเอ้ย หมดจักโตนะวัด
เอามาลงเดินเข้าไป
แม่นลงเดินพ่อใหญ่ว่าไปเทลงเดินเลย เออ มันสิได้เคลียร์เนาะ หมดจักโตเนี่ย
ตำรวจมันแล้วตำรวจ
หมดจักโตเปลี่ยนจักโต สี่โตเลย <laughs> ไป ออกก่อน ไอ้ไทยแลนด์ปิดท้ายรถดำเอ้ยปิดท้ายเทรลเลอร์ เที่ยวเที่ยวออกเลย น้ำก้นเพิ่นไปเลย ปุ่นเทบ้านน้อยปุ่น เออ <laughs> เอา เทเดินนั่นละทางโค้งนั่น
ผมไม่ได้มุดเขามีคนเดียว
<laughs> เอ้ย ไป เคลื่อนขบวนครับ โอ้ระวังระวัง ไปไปไปหน้าไป ออกตัวพร้อมกันเว้ย ไปเอาถอยพร้อมกันอีก <laughs> เอาไป โอ้ย มีแต่สายจวด อ่ะอันตรายแบบนี้ครับ มัน ความเสี่ยงมันหลาย นะครับ ไปไป ไปแล้วครับ เคลื่อนขบวน นะครับย้ายหน้างานครับ กลับไปหน้างานเก่าเมื่อวานนี้นะครับ เนื่องจากว่า เทบ่ได้ครับ เพิ่นบ่ทันได้ แต่งหม่องเทให้นะครับ มันเสียเวลารถดำบ่ได้เที่ยวกัน นะครับ ก็เลยสิทำการย้ายรถแมคโคร ไปเอางานเก่าให้มันแล้วครับ เพื่อสิได้เก็บเงินเพิ่นว่าซั่นว่านาโกะว่า ไป ออกไปแล้วครับ พากันไปแล้ว เดี๋ยวสิปิดให้ขบวนให้ครับ ง่ายมากก็ได้ผู้ละเที่ยว <laughs> โอ้ เสียเวลาถิ่มมือนี่เศร้านี่บ่ได้หยังละ ไม่เป็นการเป็นงาน สำแลนมาเติมน้ำมันซื่อๆ <laughs> พ่อใหญ่ ขึ้นเทิงเทรลเลอร์ให้ครับ ส่วนทีมงาน โชคผสมสุขอะหยุดไปแล้วครับผมทีมงานเยหกหยุดแล้ว ใหญ่แมว แมวขี่รถ ปิดท้ายปิดท้าย ปิดท้ายขบวน มานำกันก็ต้องกลับพร้อมกัน ส่วนรถร่วมคันอื่นก็ให้ออกไปก่อนละครับบ่เป็นหยัง เพราะว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้เติมน้ำมันน้ำหมู่ <laughs> โอ้ย
มัน
โซเฟอร์ว่าโอ้ยว่าซั่น ไปปิดท้ายขบวนเฮา น้ำมันหยังพ่อใหญ่มันไหลผ่าถอยเสียลงมาน่ะ
เป็นน้ำมัน
น้ำมันเกียร์บ่
เกียร์เป็นน้ำมันหยังล่ะบ่ทันได้เบิ่งอยู่
บ่ มันคือผ่าถอยเสียลงมาซั่น
รถเป็นข้อหลังจังได๋น้ำมันเครื่องจักเบิ่งจักเทื่อหรือบ่
น้ำมันปั๊มคลัตช์บ่วะแม่นน้ำมันคลัตช์บ่ ปั๊มคลัตช์มันสิอยู่ซื่อนี่เด้
พอมันหย่อยนี่ยามจอดเลยมันหย่อย
น้ำใสหรือดำ เด้ ถ้าใสก็มีแต่น้ำมันคลัตช์แล้วไป ง่ายครับ บ่สมกับรถมาหลายเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> เอ้ย
อันพวกไอ้
ใส่สโลว์ออกครับ
ตัด ตัดเข้าหลังนี่ก็ยังเบิดเลยแต่ว่าค่อยตัดออกแล้ว
ดิบล็อกนะ
ไอ้นี่ค่อยมาตัดสายแป๊บออกเบิดละ
บ่
ต่อ
ไอ้ดิบล็อกหลังมันก็ยังติดมานำอยู่บ่
แม่น
โอ้มันยังใส่ได้
เออ ก็เลยมาอุดสายไปเบิดแล้วนั่นมันบ่ได้ใส่
เออ
ว่าสิถอดโอโลนออกก็เลย
โอ้ย ปากลำโพงเจ้าแพงแต่เด้นั่น
เออตามเข้ามาว่าอย่าถอดเอาไว้นี่ล่ะถ้ามีผู้ซื้อจะถอด
แมน
ถ้าถอดออกมันเข้าสนิมแล้ว
ครับแพงแต่เด้ปากลำโพงนั่น เขาหาซื้อกันจังซั่น
ต้นยิ่งต้นหยังมันยังเบิด
บ่ ไป เดินทางต่อครับ ไปที่บ่อเก่า ไปแล้วแมวเหมียว โอ้ย ไม่ได้การได้งานเลย เดี๋ยวผมปรับขาตั้งกล้องก่อนนะ ทำไมขาตั้งกล้องผมไม่ค่อยจะอยู่เท่าไหร่ เจอกันที่ บ่อใหม่เลยครับ บ่อใหม่ ของวันนี้แต่เป็นบ่อเก่าของเมื่อวาน <laughs> ใส่ดินกลับไปด้วยเลยครับโอ้ระยะทางวิ่งก็หลายกิโลเหมือนกันนะแต่ เป็นการไม่เสียเที่ยวก็ได้เที่ยวไปเลยนะครับหนึ่งเที่ยว แต่ราคาก็เท่ากับราคาบ่อนู้นไม่เป็นไรช่างมัน ฉันไม่แคร์ ตอนนี้เราก็ออกมา ถึงหมู่บ้านใหญ่แล้วนะครับถึงถนนใหญ่แล้วเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งบ้านเรา ข้ามไปฝั่งตำบลนะครับ ใหญ่ <coughs> รถผมนี่โคตรประหยัดเลยนะ น้ำมันถังเดียว วิ่งได้2 บ่อ3 บ่อโอ้สุดยอด <laughs> โอ้ยตายยับจะนับ รอข้าม ถนนครับ จุดนี้จุดอันตรายครับนี่แหละทีมงานจ่าเอกหนุ่มภูธรก็โดนตรงนี้แหละครับ โดนเข้าเต็มๆเลยนะครับ ชนเข้าเต็มๆตอนนี้ก็รถก็ยังอยู่ที่โรงพักนะ ยังไม่สามารถเอารถออกไปใช้งานได้นะครับ ลากรถไปจอดไว้ที่โรงพักอยู่เพราะว่า คดีความยังไม่จบสิ้นนะครับผม นี่มันเป็นจุดอันตรายนะครับต้องระวังดีๆเด้อพี่น้อง ไป รีบข้ามรีบข้าม อ่ะมาถึงแล้วครับผม มาถึงจุดที่เราจะต้องลงไปเทนะครับ ส่วนแมคโครนลินก็จะเลี้ยวเข้าไปที่บ่อ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอยหลังเทตรงนี้เลย เออนวัด โน่น เทอยู่นู่นแล้วนวัด อ้าวนลินเลี้ยวไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยเด้อจะปีใหม่แล้วครับผม